สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สายก็ได้ผ้าไหม มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คลิปนี้มีแต่ผ้าไหมสวยก็มาชม มาเลือกดูนะคะเผื่อว่าจะถูกใจ ราคาก็ไม่แพง ผ้าที่ได้มานั้นก็จะเป็นผ้าที่ คัดเกรดเนื้อแน่นๆแล้วก็เนียนด้วยนะคะสวยงามมาก มีแต่ลายที่สวยๆแต่ว่าก็ต้องรีบจับจองนะคะเพราะว่าหนึ่งลายก็มีแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นไปชมนะคะ
ค่ะโอ้โหสวยละลายเลยผืนนี้ทอผ้าสีเม็ดมะขามเข้มๆเลยนะคะเป็นงานสามตะกอหน้านางเชิงคู่บนล่างสามารถใส่ได้ทั้งบนและล่างนะคะบอกว่าผืนนี้นะใส่กับแดงก็ได้เหลืองก็ได้เขียวก็ได้
อลังการ
ดำก็ได้
โหสวยมากครีมขาวเหลืองแดงได้หมดเลยนะคะเป็นงานสามตะกอหน้านางลายผีเสื้อลายสวยมากสวยมากๆบอกเลยว่าสวยหน้านางก็เป็นหน้านางใบโพนะคะเดี๋ยวให้กล้องไปที่หน้านางหน้านางเป็นหน้านางใบโพนะคะเชิงคู่บนล่างนะเป็นลายดอกไม้สลับกันสวยมากนะคะผืนนี้สวยมากๆจริงๆนะคะผ้าหนามากทอแน่นๆค่ะผืนนี้เป็นลายผีเสื้อสวยมากแบบ
เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นลายผีเสื้อใช่ไหม ค่ะ
เป็นงานสั่งทอนะคะแต่ละผืนนี่เป็นเราเป็นงานสั่งทอแล้วกว่าจะมาได้แบบเหมือนเดิมนี่ก็ นานมากเลยเป็นปีถึงมาได้ผืนหนึ่งปีนี้
คือ พื้นหนึ่งก็จะมีสักสักครั้งหนึ่ง
ใช่ อ่าในรอบหนึ่งปีนี้ก็เพิ่งมานะคะ
อืม
ค่ะ
นานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วก็ยังไม่มีมานะคะเพิ่งมาปีนี้ผืนเดียว
ค่ะ เพิ่งมาปีนี้ผืนหนึ่ง
ลายผีเสื้อนะคะสวยมากเป็นลายเต็มผืนนะคะเชิงบนล่างนะคะเป็นหน้านางใบโพนะคะ นุ่งสวยมากเห็นไหมคะ
สวยมากค่ะ
สวย
อืม
สวยทั้งคู่ สวยทั้งผ้า
แต่ว่าผ้าไหมสวยมากบอกเลยว่าหลงรักผ้าไหมแม่ค้าก็หลงรักผ้าไหม
<laughs>
ค่ะนะคะเป็นงานสามตะกอนะคะ ทุกผืนนี่เราคัดพิเศษทุกผืนเลยผ้าทอหนาแน่นๆนะคะเป็นไหมบ้านรังลึกรังขาวนะคะไหมบ้านรังขาวรังขาวสาวมือเนาะที่ใช้เกรดไหมอย่างดีมาทอนะคะนี่ผืนนี้บอกเลยว่ามาออกในโทนสีเหลืองทองอร่ามแล้วตัดด้วยสีแดงดอกมะเขือตรงนี้ลายนี้เรียกว่าลายนางสนมนะคะสวย
อืม
อือฮึ
มากชื่อลายอลังมากลายนางสนม
อลังมากค่ะ นางสนม
สายแมทก็เสื้อสีเหลืองอ่อนๆสวยครีมขาวนะคะขาวงาช้าง
ใช่ ค่ะ สีแดงก็ได้นะคะ
อ่าแล้วก็โทนสีแดงนี่ปังเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ปังเลยนะคะ
ใส่กับแดงนี่ปังมากแล้วก็เหลืองนี่เหลืองอ่อนๆสวยมากนะคะ
ใช่ ค่ะ
นางสนมนะคะอาบน้ำยาเย็บเก็บพิมพ์เรียบร้อยนะคะสวยมากผมว่าเป็นผ้าคัดทุกผืนเลยนะ
ค่ะสวยมากค่ะ ใช่
แต่ละผืนที่เราคัดพิเศษเลยสำหรับงานสามตะกอนะคะ เออผืนนี้สวยงามนะคะ
สวยงามหมด
เป็นงานสามตะกอนะคะเชิงบนล่าง
ล่างนะคะ อันนี้เป็นลายผสมลายคลาสสิกรวมกันเป็นลาย two-tone นะคะ สี two-tone จะมีสีเขียวขี้ม้า แล้วก็ขาวเชิงสีน้ำตาลนะคะ เป็นงานสามตะโกกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะคะ อ่าน้ำยาเย็บเก็บริมเรียบร้อยพร้อมส่งค่ะ เดี๋ยวไปดูผืนต่อไป ผืนนี้เป็นงานสามตะกอนะคะท้องผ้าเอ่อจะออกสีกรมนะคะ ผืนนี้จะเป็นการทอผสมลายรวมกันในลายเดียวกันนะคะ เป็นงานเอ่อสามกอลอยลายเต็มผืนนะคะ ถ้าผืนเต็มผืนนี้เป็นลายเต็มผืน ตรงนี้จะเป็นเชิงล่างนะคะ ท้องผ้าเป็นสีกรมนะคะ ผสมสีด้วยกันหลากหลายสีด้วยกันดูสดสดใสนะคะ เป็นงานสามตะกอนะคะอาบน้ำยาเย็บเก็บริมเรียบร้อยพร้อมส่งนะคะน้ำหนักหนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะคะ สามารถใส่ได้กับเสื้อหลากหลายสีสันนะคะ เป็นลายเต็มผืนหลากหลายสีสันสวยงามเลยค่ะ เป็นงานสามตะกอค่ะ สวย อืมนุ่งสดหรือว่าจะนุ่งแบบตัดสำเร็จก็ได้เนาะสำหรับนุ่งสดเราสามารถนุ่งได้เลยเนาะเราอาบน้ำยาให้เรียบร้อยแล้ว อ่า ค่ะดู
ผืนนี้เป็นงานสามตะกอนะคะ ลายเชิงบนล่างนะคะ ท้องผ้าจะอยู่ที่สีส้มอิฐนะคะ สีส้มอิฐแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีสดนะคะ เป็นงานสามตะกอเชิงคู่บนล่างนะคะ ด้านบนกันด้านล่างอ่ะเราสามารถใส่ด้วยกันนะคะ ผ้าอาบน้ำยาเย็บเก็บริมเรียบร้อยนะคะ กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรนะคะ ผืนนี้นะคะ สามารถนุ่งสดได้แล้วก็ตัดเป็นชุดสำเร็จก็ได้นะคะ ชื่อลายดอกช่อชบานะคะ ผืนนี้นะคะ ท้องผ้าสีส้มอิฐนะคะ เชิงชมพูบานเย็นนะคะ สวยมาก นิ่มพริ้วงดงามงานประณีตนะคะ ผ้าทอหนามากๆ ผ้าทอหนาแล้วก็พริ้วมากๆลื่นและสวยค่ะ ผ้าเงา ค่ะ ผืนนี้สวยงามมากแนะนำเลยนะคะ ท้องผ้าสีส้มอิฐ ค่ะ แล้วก็พุ่งสีขาวแล้วก็แซมสีชมพูบานเย็นเนาะ ตัดกับสีส้มมันจะดูสวยงาม ผืนนี้อีกผืนหนึ่งนะคะ เป็นงานสามตะกอนะคะ ผืนนี้จะบอกว่าลายสวยมาก ท้องผ้าสีน้ำตาลนะคะ ชื่อลายร้อยดาวนะคะ ระยิบระยับมากๆเลย
ระยิบระยับ
การมัดลายนะคะ จะเป็นเอ่อท้องผ้าสีน้ำตาลเข้มๆ แล้วก็พุ่มมัดหมี่สีขาวแซมด้วยดอกสีเหลืองๆ เวลามองไกลๆกระทบแสงไฟจะเป็นเป็นร้อยดาวเป็นชั้นๆ สวยระยิบระยับมากนะคะ ผ้าอาบน้ำยาเย็บเก็บริมเรียบร้อยพร้อมส่งเลยนะคะ ผืนนี้สวยนะคะ
ค่ะ
เป็นเป็นงานสามตะกออ่าสวยมากอ่าเป็นงานร้อยดาวนะคะ ร้อยดาวนิยม
ขนาดหนึ่งเมตรคูณสองเมตร ใช่ไหมคะ?
ค่ะขนาดหนึ่งเมตรคูณสองเมตรขนาดมาตรฐานของผ้าไหมเลยหนึ่งเมตรคูณสองเมตรโดยประมาณนะคะ ท้องผ้าสีน้ำตาลสวยเงาผ้าหนา
น่าสน ค่ะ
สวยมาก
ผ้าหนาแล้วก็ลื่นผิวมากสวยมาก
ลื่นผิวมากค่ะ
อ่าสามารถใส่ได้กับเสื้อหลากหลายสีนะคะครีมขาวเหลืองอ่อนๆนะคะ ใส่ได้หมดเลยนะคะ น้ำตาลอ่อนๆน้ำตาลเข้มก็ได้นะคะ
ใช่
ค่ะ ผืนนี้นะคะเป็นงานสามตะกอเหมือนเดิมนะคะ เป็นลายเต็มผืนนะคะอ่าเป็นอ่าเขาเรียกลายสร้างสรรค์นะคะ ลายประยุกต์ใหม่ดีไซน์รวมๆกันหลากหลายลายด้วยกันนะคะ จะมีเวทพุ่มเข้าบินนะคะ เป็นมีดอกบล็อกจี้เพชร จะมีบันไดสวรรค์อะไรตรงนี้รวมๆกันในผืนเดียวกันอ่า
โอ้โฮรวมกันในผืนเดียวกัน
ค่ะท้องผ้าจะเป็นสีเม็ดมะขามเข้มๆนะคะ สามารถใส่กับเสื้อได้หลากหลายสีสันนะ ถ้าเป็นลายเต็มแบบนี้สามารถใส่กับเสื้อสีเหลืองครีมแดงขาวนะคะ แล้วก็เขียวอ่อนๆนะคะ ใส่ได้เยอะเลย เพราะเป็นงานลายเต็มลายโบราณนะคะ
ใช่ค่ะ
ผ้าทอหนาแน่นมากๆอ่า
พลิ้วมากนะคะ
ผ้าหนา
พลิ้ว
อาบน้ำยาเคลือบเงาให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่
เย็บเก็บริมให้เรียบร้อย ขนาดมาตรฐานนะคะหนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะคะ ท้องผ้าเม็ดมะขามนะคะ เชิงบนจะออกโทนสีแดงนะคะแดงแดงน้ำหมากนะคะมาดูเชิงล่างนะคะ
ค่ะ
เป็นสร้อยดอกหมากด้านล่างนี่สวยมาก
สวยมากค่ะ
สามตะกอยบอกเลยว่าผืนนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ เหมือนนอนอยู่บนทุ่งดอกไม้
โอ้
สังเกตนะคะใช่
เลยนะ
สวย
ค่ะเหมือนนอนอยู่
คะสวยมาก
มาก
บนทุ่งดอกไม้ ดูสีสันอื้อฮือสดใสมากค่ะ
ใช่ผืนนี้จะบอกว่าเป็นลายสับปะรดนะคะ แล้วผสมด้วยลายดอกไม้อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นลายสับปะรดแล้วก็มีดอกไม้ผสมลายรวมกันนะคะ
อืม
ท้องผ้าเป็นสีน้ำเงินหรือสีกรมนะคะ อาจจะมองไม่เห็นท้องผ้าชัดเจน เพราะว่าลายค่อนข้างสวยแล้วก็เต็มผืนแบบนี้ แล้วก็เอ่อเป็นลายเต็มนะคะ ลายเต็มค่อนข้างที่จะมีความนิยมมากๆนะคะ เชิงชมพูบานเย็นเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ หนาหนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ มาตรฐานนะคะ ผ้าทอหนานิ่มริ้วสวยมากๆ ผืนนี้บอกว่าสวยมากสวยมากเลย
สวยจริงๆ
มากค่ะ
ผืนนี้บอกเลยค่ะว่าสวย
จริ
สดใส
ค่ะ
งๆ
ค่ะสดใส
มีสีชมพูหวานๆตัดมาในบนท้องผ้าจะทำให้ผ้าดูสดสวยนะคะ
ใช่
เห็นไหมคะ สวยมาก
ที่สำคัญนะคะ เหมือนกับอยู่ในดงดอกไม้ค่ะ
เออ เออใช่ ทุ่งดอกไม้แล้วก็สวยแล้วต้องนุ่งให้ดูนิดนึงเนาะ
ใช่
ค่ะ
พันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันให้ดูนิดนึง
ใช่ ค่ะ
อ่ะจัด
นะ
จัด
เดี๋ยว วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะ
จัด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่พันให้ดูนิดนึง
ดูนะคะพริ้วค่ะพริ้วสวยงามม
อืมสวยสวย
สวย มันมันลมค่อนข้างแรงจะนุ่งได้ประมาณนี้เนาะ
าก ใช่ค่ะ
จะบอกว่าสวยมากนุ่งกับสีแดงก็ดูเด่น
สวยแล้วสวย
ใช่
ก็เป็นงานสามตะกอนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เซตนี้นะคะ ผืนนี้ก็สวยเช่นกันจะเป็นการทอแบบลายประยุกต์สร้างสรรค์ลายเต็มผืนไม่มีสามตะกอนะคะ ผืนนี้ท้องผ้าออกสีกรมนะคะ ท้องผ้าสีกรมหรือเม็ดมะขามเข้มๆนั่นเอง เป็นการทอผสมลายคลาสสิกแบบนี้เป็นล็อกๆแบบนี้นะคะ มองดูสวยงามมาก เป็นลายเต็มผืนนะคะ ของงานสามตะกอลายคัดพิเศษนะคะ ขนาดหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะคะ นั่นมาตรฐานนะคะ อ่าสวยมาก สามารถใส่กับเสื้อสีเหลืองนี่เด่นมากเลยนะคะเหลืองอ่อนๆสีเหลืองทอง
ใช่ค่ะเหลืองอ่อน
อันนี้มันจะเด่นในในโทนสีของเหลืองทองนะคะจะสวย่มาก
ๆใช ค่ะ
แซมด้วยสีฟ้าๆแล้วก็ชมพูแดงโอ้โห สามารถเลือกสีใช้ได้แบบเยอะมากเลย ถ้าเป็นลายเต็มสามตะกอนี่เขาจะใช้ใส่เสื้อผ้าได้ค่อนข้างแบบหลากสีสัน ซื้อไปนี่แบบใส่ได้เยอะเลยอะ
คุ้มค่ะ คุ้ม <laughs>
วันนี้ลมแรงนะคะลมแรง
สวยจริงๆเลย
วันนี้ลมแรงนะคะ แต่จะสังเกตนะคะ จะพริ้วของผ้าเนี่ย
ผ้าอาบน้ำยาเรียบร้อยเนาะทุกผืนพร้อมส่ง
ใช่ค่ะพร้อม
ผ้าคัดพิเศษแต่ละผืน
ค่ะ
คัดแบบพร้อมส่งผืนนี้จะเป็นงานอยู่ในกลุ่มของงานสามตะกอนะคะ เป็นงานสามตะกอหน้านางเชิงคู่บนล่างสามารถใส่ได้ทั้งบนและล่างนะคะ ท้องผ้าสีเขียวสดๆนะคะ พุ่งด้วยมัดหมี่สีแดงเอ่อลายนาคน้อยนะคะ เหลืองแดงนะคะ สวยมาก เป็นลายนาคน้อยนะคะ เป็นงานสามตะกอหน้านางนะคะ ผืนนี้ท้องผ้าสีเขียวนะคะ สดสวยมากๆ เป็นงานหน้านางนะคะ ผ้าทอแน่นๆเลยนะคะ ใช้ไหมบ้านสาวเอ่อสาวเผาเครื่องนะคะ จะเป็นการวิธีการในการสาวที่ได้เส้นไหมที่เส้นเรียงละเอียดสวยงามนะคะ ไหมบ้านรังขาวไหมบ้านจะมีสองแบบเนาะจะรังเหลืองและก็รังขาว ตัวนี้จะเป็นไหมบ้านรังขาวนะคะ ไหมไหมที่เลี้ยงในฟาร์มเนาะ ถ้าเลี้ยงในคนเลี้ยงอาจจะไม่พอในการผลิตเนาะอาจจะเป็นการเลี้ยงในฟาร์มเป็นรังขาวนะคะ จะเป็นไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขนาดเม็ดยาวสองเม็ดเนาะโดย
เยี่ยม
ใช่ใช่
ประมาณค่ะ สวยนะคะผืนนี้อ่ะ
เยี่ยม
ไป
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ผืนนี้เป็นงานสามตะกอหน้านางนะคะ ผ้าทอหนาแน่นๆเลยกระทบแน่นๆนะคะ ผืนนี้ท้องผ้าจะออกสีเหลืองอ่อนๆค่ะ เป็นเหลืองดอกบวบนะคะ พุ่งด้วยสี แดงแซมเหลืองนิดๆนะคะ สวยมากจะเป็นงานออก เชิงบนล่างนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งบนและล่างเป็นหน้านางนะคะ เป็นงานสามตะกอนะคะเย็บเก็บริมเรียบร้อยนะคะ ขนาดหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะคะ เป็นไหมบ้านรางขาวนะคะ ไหมบ้านรังขาวนี่คือเป็นไหมบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อลังการค่ะ
ผืนนี้เป็นลายประยุกต์ดีไซน์ออกแบบมาใหม่นะคะ สีสันสวยงามหมูใส่กับเหลืองสวยมากนะคะ เหลืองอ่อนๆสวยมาก สีขาวสีครีมขาวงาช้างแดงได้หมดเลยนะคะ จะนุ่งสดหรือจะตัดก็ได้นะคะ นุ่งสำเร็จก็ได้ นุ่งสดก็สวยนะคะ ขนาดเมตรยาวสองเมตรนะคะ มาตรฐานผ้า มีหน้านางสวยงามนะคะ ผืนนี้เป็นไงบ้างคะ ผืนนี้สวยมากๆ บอกเลยผืนนี้ตะลึง
ตะลึงค่ะ
สวยมากค่ะ
พิเศษเลยนะคะเนี่ยแบบ
ผืนนี้เป็นงานสามตะกอหน้านางนะคะตัวนี้เป็นการไล่สีนะคะ
ท้องผ้าเม็ดมะขามเข้ม
ตรงบนจะเป็นการสไลด์สีลงมาเป็นแบบนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นลายปลาทองนะคะ ปลาเงินปลาทองอยู่ในตัวเดียวกันนะคะ ทั้งแถวบนนี่จะเป็นดอกบัวนะคะ อยู่ในน้ำอยู่ในสระนี่แหละ อยู่ในช่วงบนเป็นดอกบัว เชิงล่างจะเป็นดอกกุหลาบนะคะ เชิงล่างจะมีสองเชิงด้วยกันสองแถวแบบนี้นะคะ เชิงล่าง เป็นลายดอกกุหลาบแบบเป็นลายที่ สร้างสรรค์สวยงามมาก เป็นงานดีไซน์บนพื้นผ้าที่สวยงามมากๆนะคะ เป็นงานสามตะกอหน้านางนะคะ
ใช่
อ่าหน้านางตรงนี้จะเป็นหน้านางใบโพนะคะเดี๋ยวกล้องซูมมาทางนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้านางใบโพสวยมากเป็นการเป็นหน้านางที่อีกแบบ และเป็นงานตีกรอบตรงนี้ด้วยนะคะ หน้านางตรงนี้จะเป็นตีกรอบเล็ก
ใช่
ๆ ด้วยทำให้ดูแบบเหมือนงานยากขึ้นเข้าไปอีกนะคะ เป็นงานสามตะกอนะคะ สามารถนุ่งสดแล้วก็ตัดสำเร็จได้นะคะ
โอเค
เป็นไหมบ้าน
เฮอค่ะ
ไหมบ้าน
ไหมบ้านรังขาวอ่ะไหมมันจะมีรังขาวกับรังเหลืองเนาะแต่ตัวนี้จะเป็นรังขาวเป็นไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไหมจุนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า
ไหมบ้านรัง
โอเค
เป็นงานสามตะกอนะนางบอกว่าเป็นงานสวยอีกผืนหนึ่งนะคะ ผืนนี้เอ่อลายโบราณนะคะ เป็นลายที่หายากไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่เช่นกัน แต่ละลายนี่ก็คือ เราต้องสั่งทอพิเศษเลย เป็นผ้าทอหนาๆแน่น ๆ เลยนะเป็นงานสามตะกอหน้านางอาจจะบอกว่าลายชื่อลายตะลุยบอสนะคะ ภาษาเขมรดั้งเดิมเลยตะลุยบอสนะคะ
ตะลุย
ตะลุยบอสก็คือถ้าแปลเป็นไทยก็ทะเลวนนั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นแปลตรงๆก็คือทะเลวนที่ก็คือสวยเป็นงานโบราณนะคะ เป็นงานโบราณสวยมากท้องผ้าสีกรมนะคะ สีกรม
อืม
เชิงเชิงบนล่างนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งบนและล่างนะ ขนาดหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรอาบน้ำยาเรียบร้อยนะคะ
เก็บริมเรียบร้อยด้วยนะคะ
อ่าใช่พร้อมนุ่งได้เลย จะนุ่งสด
พริ้วนะคะ สังเกตดูนะคะพริ้ว
อ่าผ้าพริ้วมากๆหนา
นิ่มค่ะ
จะนุ่งสดหรือว่าจะตัดชุดก็สวยนะคะขนาดหนึ่งเมตรยาวสองเมตรเป็นไหมบ้านรังขาวนะคะ
ค่ะ
เป็นไหมแท้ทอมือนะคะ กี่โบราณนะคะ